เอ่อดิฉันเอ่อไม่ทราบ
ท่านนายกคะใครสอนใครสั่งคะ ท่านไปชักดาบชี้หน้าท่านคุณย่าโมโอ้โห คนโคราชเขาเป็นฟืนเป็นไฟท่านรู้บ้างไหมคะไม่มีใครบอกท่านเลยคะ ว่า ประเพณีของคนไทยเนี่ยลูกหลานเขาต้องเคารพกราบไหว้ วิญญาณบรรพบุรุษแล้วยิ่งคุณย่าโมเนี่ยท่านเป็นวีรสตรีของคนนครราชสีมาหรือคนโคราช แล้วก็คนไทยทั่วทั้งประเทศมาไม่รู้กี่ยุคกี่สมัยเนี่ยเขากราบไหว้บูชา เคารพท่านในฐานะที่ท่านเนี่ยต่อสู้กู้แผ่นดินท่านนายกเนี่ยเป็นหัวหน้ารัฐบาลไปชักดาบใส่คุณย่าโมแบบนั้นมาเตือนกันดีๆนะคะเตรียมตัวเลยรับรองวิญญาณบรรพบุรุษเนี่ยไม่มีทางให้อภัยแน่แล้วคนเป็นลูกเป็นหลานแถมเป็นหัวหน้ารัฐบาลไปทำแบบนั้นเนี่ยนะคะไม่มีใครบอกเลยคะท่านนายก